สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ๆขาสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ และพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวน้องยุ้ยให้ชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะพี่ๆนะ ก็จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์นะคะ 095-467-8770 นะคะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนกันมานะพี่นะ หรือใครจะแคปรูปเพื่อนๆก็ได้นะคะ วันนี้นะเป็นพระนะคะ เนื้อทองคำนะคะพี่นะพระเนื้อทองคำนะหลากหลายรายการนะคะพี่นะเดี๋ยวน้องให้ชมคร่าวๆนะคะ ก็จะเป็น ปกนะคะหลวงปู่สุขนะคะ พระปิดตาหลวงปู่สุขรวมทั้ง เหรียญนะคะ หลวงปู่สุขเช่นเดียวกันนะคะพี่นะเป็นรายการเนื้อทองคำนะพี่นะ ตอนนี้ราคาทองคำนะแรงมากนะพี่นะแต่ว่าน้องยุ้ยนะคะ ก็ยังยืนเป็นน้องยุ้ยเหมือนเดิมนะพี่นะจัดให้ลูกค้านะคะ ราคาเบาๆนะพี่นะราคาเบาๆนะคะ ก็รายการแรกนะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตนะคะดู อันนี้เป็น รายการแรกนะคะ ก็จะเป็นปกหลวงปู่สุขนะคะ พี่นะ อ่ะ เป็นเนื้อทองคำนะคะ เอา900นะคะ พี่นะ9,000นะพี่นะอ่ะใครสนใจนะคะ พี่นะแล้วอยากได้นะคะ ใบยิงเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวน้องไปยิงเปอร์เซ็นต์ให้นะคะ พี่นะสำหรับรายการนี้นะคะ ด้านหลังเราจะเห็นว่ามีรอยจานบางๆด้วยนะคะ เป็นเนื้อทองคำนะ ทองคำแท้นะคะ พี่นะ ทองเนี่ยแตะไปประมาณ 70,000 แล้วนะพี่นะ นี่นะคะ ก็รายการนี้ขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะ พี่นะ รายการถัดมานะคะ อ่ะก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะ พี่นะ ปิดตาหลวงปู่สุขนะคะนี่ หนูเอา 20,000นะพี่นะ พระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะ รายการนี้เบาๆบางๆนะรอยจานนะคะ พี่นะรอยจานนะคะ ปิดตาหลวงปู่สุขนะคะ รายการนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเป็นเนื้อทองคำนะคะ 76.43 นะ มีใบยิงเปอร์เซ็นต์นะพี่นะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะ รายการนี้นะคะ เอา 55,000 นะพี่นะขอโทษนะ 60,000 นะคะ พี่นะ เอา 60,000 นะคะ นี่ ก็มีใบยิงเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูนะคะ 80.44 นะคะพี่นะโกนะคะพี่นะโกนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น พระ25นะคะพี่นะ เสียงหนูยังไม่ค่อยดีนะต้องขอประทานอภัยนะ25ศตวรรษนะคะเนื้อเงินนะคะพี่นะ เอา 2,500 นะพี่นะเอา 2,500 นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะรายการนี้เอา 1,400 นะคะพี่นะ หลวงปู่ทิมนะคะเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะแล้วก็ลงยานะพี่นะราคาเบาๆนะคะพี่นะราคาเบาๆนะ นี่ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะนี่ เอา 2,500 บาทนะคะหน้าพระนะคะเป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะคะเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะพี่นะเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ นี่รายการถัดมานะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะเม็ดแตงหลวงปู่ทวด เม็ดแตงหลวงปู่ทวดเอา 2,700 นะคะพี่นะรายการพระเนี่ยเป็นเนื้อทองคำนะพี่นะเป็นเนื้อทองคำนะ นี่ใบยิงเปอร์เซ็นต์นะคะโกนะคะ 81.71 นะคะ มี รายการพระยิงทองคำเนี่ยมีทุกรายการนะคะพี่ๆนะ มา ถัดมานะคะก็จะเป็นพระเนื้อเงินนะคะไม่ทราบที่นะพี่นะเป็นพระเนื้อเงินไม่ทราบที่นะคะ รายการนี้หนูเอา 2,500 บาทนะคะเลี่ยมด้วยกรอบเงินด้วยนะคะเป็นพระเนื้อเงินนะพี่นะจัดให้ราคาเบาๆนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น หลวงพ่อปานนะคะพี่นะหลวงพ่อปานนะคะรายการนี้นะมีเขี้ยวเสืออยู่ด้วยนะโอ้โหแล้วมีรูปถ่ายหลวงพ่อท่านด้วยมีเหรียญนะพี่นะไม่ใช่รูปถ่ายนะ อัดอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่เอา 1,300 นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะเอา800 บาทนะคะปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ เลี่ยมกรอบให้ด้วยนะคะราคาเบาๆนะพี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวก็จะมาเจอกันเดี๋ยวบ่ายๆมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะพี่นะ ครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ยหนูเอา700 บาทนะคะพี่นะนี่ รายการถัดมานะคะเป็นพระอาจารย์ฝั้นนะพี่นะ นี่พระอาจารย์ฝั้นเอา900นะคะ เหรียญพระอาจารย์ฝั้นนะคะอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะคะพี่นะ เหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะเลี่ยมกรอบแบบนี้นะคะพี่นะ เอา800นะคะหลวงพ่อกวยนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะ <coughs> หลวงปู่ทิมนะพี่นะ เอา 1,400 นะคะพี่นะสำหรับหลวงปู่ทิมนะคะ นี่ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นะหลวงปู่โต๊ะหนูเอา900นะคะ นี่อยู่ในกล่องแบบนี้นะคะ โอ้โหผิวท่านสวยนะคะวิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะคะ นี่ผิวไฟสวยๆแบบนี้นะคะหลวงปู่โต๊ะนะ เอา900นะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะพระสมเด็จนะคะ นี่ เอา 1,000 นะคะพี่นะโอ้โหด้านข้างเนี่ยเป็นเนื้อตุบตับเลยเนาะเอา 1,000 บาทนะคะ <coughs> รายการถัดมานะคะ เป็นพระกิ่งนะคะพี่นะ พระกิ่งนะคะรายการนี้นะคะนี่เอา700บาทนะคะพระกิ่งนะคะ ก้นนะคะเป็นก้นเหมือนก้นเนื้อเงินนะพี่นะนี่ มีรอยจานด้วยนะคะ เอาเพียงแค่700บาทนะคะพี่นะเอา700บาทนะคะ <coughs> รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะพี่นะ เดี๋ยวหนูจัดโปรให้ดีกว่าองค์นี้นะคะเอา 1,100 นะพี่นะจัดโปรให้นะคะนี่ โอ้โหเหรียญคมๆสวยๆแบบนี้นะคะเลี่ยมกรอบให้ด้วยนะ รายการถัดมานะคะเป็นชินราชนะพี่นะ ชินราชล็อกเก็ตชินราชรายการนี้เอา750นะคะพี่นะล็อกเก็ตชินราช750นะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่นะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะหลวงปู่สุขนะคะรายการเหรียญนะคะ นี่น้องเอา800นะพี่นะหลวงปู่สุขนะคะ พิมพ์สวยๆคมๆแบบนี้นะคะอยู่ในกรอบนะคะพลาสติกนะ ราคานี้รวมส่งแล้วทุกรายการนะพี่นะ แล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ก็ส่งจริงนะคะช่องนะคะเดี๋ยวบางท่านไม่ทราบนะคะพระคงลำพูนนะคะพระคงนะเอา800นะคะ นี่ <coughs> รายการสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นชินราชนะคะอินโดจีนนะเอา 1,000 บาทนะคะพระชินราชอินโดจีนนะคะพิมพ์ลึกๆเก่าๆสวยๆ แบบนี้เลยนะคะพี่นะ ก็ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่นะเพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็จะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆราคาเบาๆจากช่องน้องยุ้ยเองสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ